หลับสนิทตลอดทั้งคืน เทคโนโลยีการนอนรูปแบบใหม่ เพื่อสนับสนุนให้ร่างกายของคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ที่สุด โดย HEKA Thailand ได้จัดงานเปิดตัวนวัตกรรมที่นอน เอ ไอ ครั้งแรกของโลก กับสื่อมวลชนในงาน The World First Generative เอ ไอ Mattress Opening Store in Thailand ณ Central World ซึ่งภายในงานมีมินิคอนเสิร์ตของนักร้องเสียงคุณภาพระดับตำนาน ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว และยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมและสุขภาพ คุณเสถียรบุญมานันท์ ซี อี โอ ได้บอกเล่า เก้าสิบ ถึงนวัตกรรมอัจฉริยะที่นอน เอ ไอ ด้านคุณหมอกุ๊กไก่ แพทย์หญิงณัชยาไมตรีเวช Co-founder Investor ได้เสริมประเด็นเรื่องสุขภาพของคนกับที่นอนในชีวิตประจำวัน พร้อมรีวิวจากผู้ใช้จริง เซเลบคนดัง อาทิปุ่น นายตำรวจสิทธาธิวารี และไฮไลท์สำคัญ แขกรับเชิญสุด special นางเอกซุปตาร์เบอร์หนึ่งตลอดกาล อั้มพัชราภาชัยเชื้อ มาร่วมพูดคุย และบอกเล่าประสบการณ์สุดพิเศษของที่นอน HEKA ในครั้งนี้ด้วย
จริงก็อยากขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ เรามั่นใจว่า เอ ไอ มีทางเลือกใหม่ที่ดีในการทำให้สุขภาพแล้วก็ชีวิต ของคนในประเทศไทยดีขึ้นนะครับยังไงก็ฝากแบรนด์ HEKA นะครับ Generative เอ ไอ แบรนด์แรกของโลกที่เปิดตัวในไทยแล้วนะครับ ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่คุยบนเวทีนะครับหนึ่งในสามของชีวิตของเราคือการนอนนะครับ ซึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการซ่อมแซมร่างกายก็เกิดในการนอนนะครับ ที่นอน เอ ไอ ของเรานี้นะครับใช้เทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ เพื่อปรับการไหลเวียนของเลือดนะครับ การกระจายน้ำหนักบนตัวนะครับ การหายใจเพื่อให้เราหลับสบายที่สุด หลับลึกได้นานที่สุด แล้วก็ซ่อมแซมร่างกายในช่วงเวลานอนได้ดีที่สุด ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหน ในโลกที่ทำได้ตอนนี้นะครับ
ก็ สิ่งที่มันควบคุมร่างกายของเราก็คือฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนมันจะดีได้เนี่ยเราจะต้องนอนค่ะ แล้วก็นอนหลับลึกหรือว่ามี deep sleep ได้ด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเรียกจะเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับสุขภาพค่ะ
จริงๆ ถ้าในไทยยังไม่มีนะครับ แต่ถ้า ในซิลิคอนวัลเลย์หรือที่ที่จีนนะครับ คือเขาเคลมมาอย่างนี้ เขาบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ทางเราก็ ยังไม่ทราบเพราะยังไม่ทำที่ไทย แต่ที่อเมริกากับที่จีนเนี่ยเขาเคลมมาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้สึก ดีขึ้น เหมือนเหมือนที่อ้ำสัมภาษณ์บนเวทีอันนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนเพิ่งไปส่งอ้ำมา จริงๆก็ไม่แอบถามอ้ำว่าอ้ำอันนี้ดีจริงๆใช่ไหมไม่ใช่ช่วยผมอย่างเดียวไหมก็บอกเฮ้ยดีจริงพี่ดีจริง ซึ่งเวลาฟังเราก็แบบเฮ้ยดีใจวันนี้บอกว่าคนที่เรานางเอกในดวงใจอย่างเงี้ยเป็น แล้วเขานอนสบายทุกคนที่เรารู้จักแล้วนอนแล้วดีขึ้นเราเราเราดีใจนะครับ ก็เผื่อจะฝากไว้ให้คนมอบให้คนที่เรารักนะครับ จริงๆจะมีแจกด้วยนะครับ เป็นเป็นแว่นเหมือนของเออไม่ใช่แว่น
แหวน
แหวน คือตอนนี้เริ่มงงไปหมดแล้วครับ ไม่ได้นอน เป็นแหวนที่ใช้วัดคุณภาพการนอนนะครับ เป็นเป็นของตัว HEKA เราเอง แต่กำลังพัฒนาอยู่ครับ ก็จริงๆจะแจกให้ พี่ๆสื่อมวลชนที่อุตส่าห์มาทุกท่านด้วยนะครับ ครับ
ตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงวันนี้นะคะ มันไม่มีที่นอนอันไหนที่มันจะเหมาะกับคนเหมาะกับเราได้เท่าที่นอน HEKA อีกแล้วค่ะ
ครับสำหรับผมก็อย่างที่ผมพูดบนเวทีอะครับ คือคนเราเนี่ย หนึ่งในสามของชีวิตเนี่ย ใช้อยู่กับบนที่นอน ร่างกายที่ดีขึ้นหลับสบายขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ดีขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การนอนนะครับ แต่ที่นอนเป็นสิ่งเดียว ที่เราไม่ลงทุนกับมันนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับ Heka Sleep เอ ไอ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของ ที่นอนระดับ High-end แต่คุ้มค่าที่สุดไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่ Central World ชั้นห้าตัวนี้เลยนะครับ อยู่ในโซนตรง เอส เอฟ Cinema นะครับ ตรงข้างบนเป็น food court ลงมาเจอเลยนะครับ ผมอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็อยากดูแลทุกคนถ้า ไม่ต้องซื้อนะครับ คุณไม่ได้แบบจะต้องมาต้องซื้อแค่มาลองนอนก็ ก็ดีใจแล้วครับ เพราะเราเรารู้สึกว่าเรา อย่างพูดเวทีเราได้มอบสิ่งที่ ที่ดีให้กับลูกค้าที่ที่ให้โอกาสเราจริงๆนะครับ ก็มีเพจ Heka Sleep เอ
มีช็อปอีกที่ หนึ่ง
ไอ กับเพจ Heka ทั้งสองเพจได้เหมือนกันเลยครับ ครับผม